ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคที่ 5 โรงเรียนเจียนหนันตอนที่ 59.3 การสับประยุทธ์ที่สร้างความสะเทือนเลือนลั่น ทั่วสนามประลองปิดฉากลงด้วยชัยชนะอันหมดจดไร้ที่ติของเสี่ยวเหยียน และการประชันฝีมือฉากนี้ได้กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ได้อรรถรสสูงสุดของสำนักใน อีกครั้งดังคาดสำหรับนางหลิวซิวหยางและหลิวชิงนั้น เป็นนามปกรณ์ที่เราบรรดานักเรียนจากโรงเรียนส่วนไหนไม่ว่าใหม่หรือเก่า แน่นอนว่าพวกเขามีชื่อเสียงอยู่พอสมควร เพราะพวกเขาเป็น1 ใน 3ของผู้แข็งแกร่งในทำเนียบคนแกร่ง ของโรงเรียนส่วนใน ถึงแม้ว่าจะจบการศึกษาไปแล้วยังได้รับตำแหน่งผู้อาวุโสของโรงเรียนส่วนในต่อทันที ชื่อเสียงของทั้งสองคนนับว่าไม่เป็นสองรองใคร แต่สำหรับเสี่ยวเหยียนที่เป็นเหมือนตำนานหายตัวไป2 ปีกว่า เสี่ยวเหยียนนั้นถึงแม้ว่าจะมีคำล่ำลือจากปากต่อปากของศิษย์ที่ยังคงดำรงอยู่ในโรงเรียนเจียนหนันส่วนใน แต่ก็เป็นเพียงข่าวลือที่ล่ำลือกันไปในโรงเรียนเจียนหนันส่วนในเท่านั้น ส่วนหลักฐานความเป็นจริง พวกเขาไม่สามารถพิสูจน์ได้ ถึงแม้ว่านะครับเสี่ยวเหยียนจะเคยประลองกับหลิวซิ่วหยางครั้งหนึ่ง แต่การประลองดังกล่าวครับจบเร็วเป็นอย่างมากเหล่าบรรดานักเรียนที่ตาไม่ดีเนี่ยก็ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าฉากจบดังกล่าวทำไมถึงได้จบเร็ว และทำไมหลิวซิ่วหยางถึงได้แพ้อย่างรวดเร็วแบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้น แต่สำหรับผู้แข่งกล้าที่มีพลังมากพอ สามารถมองออกได้ทันทีว่าใครอ่อนแอใครแข็งแกร่ง และพลังที่เสี่ยวเหยียนแสดงออกมานั้น ถึงระดับที่เรียกว่าน่ากลัวเลยทีเดียว ส่วนเรื่องที่หานเฟิงจบชีวิตในมือของเสี่ยวเหยียน เรื่องนี้ครับก็เป็นที่เล่าลือกันมากมาย ว่าในตอนที่สำนักในบุคคลไปที่แดนอัฐการไปยังเมืองเฟิงเสี่ยวเหยียนได้เป็นคนปะทะกับหานเฟิงและทำการจบชีวิตหานเฟิงด้วยมือตัวเอง แต่เรื่องเหล่านี้ครับกลับเป็นเพียงข่าวล่ำข่าวลือในวงเท่านั้น ถ้าไม่ใช่คนที่เห็นด้วยตาตนเอง รับรองว่าไม่มีใครเชื่อแน่นอน ความเหลือเชื่อมันมากจนเกินไป จนเหล่าบรรดานักเรียนเหล่านั้น ไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ตัวเองได้ยิน ถึงแม้ว่าเหล่าบรรดานักเรียนเหล่านั้นจะมีความสงสัยอยู่ในใจอย่างมากมาย แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดออกมาทางวาจาแม้แต่คนเดียว ทว่านะครับการต่อสู้ฉากนี้ที่มีประจักษ์พยานมากมายก่ายกองนับบนอัศจรรย์ทำให้เหล่าบรรดานักเรียนเหล่านั้นที่มีความเคลือบแคลงในพลังฝีมือของเสี่ยวเหยียนได้หมดลงไป พวกเขาได้เห็นพลังที่แท้จริงของเสี่ยวเหยียนแล้วณตอนนี้ พลังฝีมือของหลิวซิวหยางและหลิวชิง ทุกคนในโรงเรียนเจียนหนานส่วนในรู้จักเป็นอย่างดี พวกเขาสองคนรวมพลังต่อกรกับเสี่ยวเหยียน แต่ไม่สามารถเอาชนะเสี่ยวเหยียนได้แม้แต่กระบวนท่าเดียว รวมไปถึงยังแพ้เสี่ยวเหยียนภายใน10กระบวนท่าอีกด้วย นี่เป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างดีว่าพลังของเสี่ยวเหยียนนั้นน่ากลัวขนาดไหน ด้วยเหตุนี้ครับแม้ว่าการสับประยุทธ์ฉากนี้จะจบลงไปแล้วแต่ยังคงเล่าขานปากต่อปากภายในโรงเรียนเจียนหนันส่วนในตลอดเวลาบางครั้งขนาดพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้ในครั้งนี้พวกเขานะครับยังเกิดอาการเลือดระอุเดือดพล่านขึ้นมาทันทีคนที่สามารถก่อตั้งพรรคศิลาที่เป็นกลุ่มอิทธิพลชั้นหนึ่งของโรงเรียนเจียนหนันส่วนในได้ ย่อมไม่ใช่บุคคลธรรมดาอย่างแน่นอนเทียบกับนักเรียนคนอื่นแล้วนะครับเหล่าบรรดาสมาชิกของพรรคศิลาเนี่ยค่อนข้างจะตื่นเต้นมากกว่าคนอื่นเวลาคุยกับคนอื่นครับก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเสี่ยวเหยียนด้วยนามปกรณ์ที่เป็นระดับตำนานนี้ครับพอพูดออกไปเหล่าบรรดาคนนอกก็เกิดการอิจฉานะครับล้วนเนี่ยมีความเลื่อมใสในนามปกรณ์นี้กันทั้งนั้น รวมไปถึงนะครับเหล่าบรรดาสมาชิกบางคนมีการเล่าว่าตัวเองเคยไปดูการปรุงโอสถของเสี่ยวเหยียนด้วยตาตนเองและเคยได้รับโอสถเม็ดหนึ่งเนี่ยมาจากมือของเสี่ยวเหยียนด้วยยิ่งทำให้เหล่าบรรดาคนนอกอิจฉาตาร้อนนะครับอยากจะเข้าไปอยู่ในพรรคศิลาด้วยตัวเองส่วนเสี่ยวเหยียนที่เป็นหัวข้อในการสนทนาครับก็ทำการปรุงโอสถอยู่แต่ในห้องลับของตัวเองบางทีก็ฝึกยานไปพลางๆ บางทีก็จะมีคนมาเยี่ยมเยียนนะครับพวกหลินซิวหยางหลิวชิงหลินเยี่ยนเนี่ยก็จะแวะเวียนมาเป็นบางครั้งนะครับเพื่อมาทักทายถามสารทุกข์สุขดิบแต่ส่วนใหญ่เสี่ยวเหยียนจะอยู่แต่ในห้องลับครับการเวลาค่อยเคลื่อนท่ามกลางคืนวันอันสงบสุขห่วงไม่รู้เนื้อรู้ตัวเสี่ยวเหยียนพักอยู่ในสำนักในเกือบครึ่งเดือนแล้วระหว่างนั้นเขาได้รับข่าวสารที่เสี่ยวรี่ส่งมา งานรวบรวมกำลังคนทางนั้น กำลังดำเนินการอยู่เช่นกันแดนอันธการคับข้างด้วยผู้แก่งกล้าใครจะดึงเจ้าพวกยิงพยอง พองขนเหล่านั้นมาอยู่ใต้อานัตไม่เพียงต้องใช้เงินทุนมหาศาลยังต้องมีพลังฝีมือที่สยบพวกเขาได้ และสองอย่างนี้พรรคเซียวล้วนมีอยู่ครบครันเพราะเหตุนี้เองผู้แก่งกล้าชื่อดังของแดนอันธการไม่น้อยจึงแสดงออกถึงความสนใจต่อการรับสมัครกำลังพลของพรรคเสี่ยวตามสถานการณ์นี่คิดว่าถึงตอนนั้นขบวนทัพผู้แก่งกล้าที่พรรคเสี่ยวรวบรวมมาได้น่าจะเหนือกว่าความคาดหมายของเสี่ยวเหยียนมากนักเหนือยอดตึกหลังหนึ่งในพรรคศิลาเสี่ยวเหยียนทอดมองสายตาดูเบื้องล่างคู่ต่อมาเสียงฝีเท้าดังขึ้นเบื้องหลังเขาเหลียวหน้าไปเห็นเสี่ยววี่เดินขึ้นตึกมาขณะจะทักทายสายตากลับกวาดถึงสาวน้อยสะสวยอีกนางหนึ่งด้านหลังเสี่ยวเหมยพอเสี่ยวเหยียนมองเห็นรูปโฉมดังกล่าวก็จำได้ทันทีว่านี่คือญาติผู้น้องเขาพี่เสี่ยวเหยียน สาวน้อยดังกล่าวครับปกติแล้วนิสัยของนางจะเป็นคนเย่อหยิ่งต่อคนภายนอกแน่นอนว่าด้วยความสวยและก็บวกกับว่าเป็นคนตระกูลเสี่ยวเสี่ยวเหยียนตอนนี้มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากครับก็เลยทำให้พวกนางได้รับอานิสงส์ดังกล่าวไปด้วยแต่ความเย่อหยิ่งดังกล่าวครับพออยู่หน้าเสี่ยวเหยียนก็กลายเป็นความเขินอายไปโดยปริยายเสี่ยวเหยียนได้แค่ยิ้มครับแล้วก็พยักหน้าให้เป็นการตอบรับแล้วก็กล่าวกับเสี่ยววี่ว่า อยู่ในสำนักในมาตั้งนานเรื่องต่างๆจัดการเรียบร้อยแล้วเวลาที่เหลือนี้ข้าว่าจะไปฝึกวิชาในป่าสักพักจากนั้นรอให้พี่ลองส่งข่าวมาว่าพร้อมแล้วค่อยกลับสำนักในมาพาพวกหลินเยี่ยนออกไปอีกที พอฟังเสี่ยววี่นะครับกล่าวว่าใหญ่ต้องรีบร้อนป่านนั้น สำนักม่านเมคาและหยุนซานไม่ใช่ศัตรูธรรมดาปีนั้นโดนไล่ล่าออกจากจักรวรรดิเจียนมาสิ่งที่ข้าคิดก็คือต้องเพิ่มพูนพลังฝีมือของตัวเองโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดต่อมาพี่รองมาถึงเจ้ารู้หรือไม่ตอนนี้ได้ยินว่าตระกูลเสี่ยวถูกสำนักม่านเมคากวาดล้างข้าแทบจะคุมสติไม่อยู่อยากจะพุ่งกลับจักรวรรดิเจียนมาเดียวนั้นเลย แต่สุดท้ายข้าก็อดกั้นไว้เสี่ยวเหยียนกล่าวต่อว่า ข้ารู้อาศัยพลังฝีมือข้าเมื่อ2 ปีก่อนต่อให้กลับไปจุดจบก็คงไม่ต่างจากปีนั้นเท่าไหร่ดีไม่ดีอาจถูกตามฆ่าอย่างทุลักทุเลกว่าเดิมเวลา3 ปีบรรลุถึงระดับนี้ได้คนส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกอัศจรรย์ใจแต่ข้าไม่รู้สึกแปลกใจเพราะความอุตสาหะและความทุกข์ยากที่ข้าต้องจ่ายออกไปมันคุ้มค่ากับผลตอบแทนนี้และเห็นรอยยิ้มมาเจิดจ้านะครับบนใบหน้าเสี่ยวเหยียนทางด้านเสี่ยววี่เองก็รู้สึกปวดร้าวใจเป็นอย่างมากเพราะหนี้โลหิตของตระกูลเสี่ยวมันคือหน้าที่ของคนตระกูลเสี่ยวทุกคนแต่ภาระสะสางหนี้แค่นี้กลับต้องให้ไปตกอยู่บนไหล่ของเสี่ยวเหยียนเพียงคนเดียวเท่านั้น และจนถึงทุกวันนี้ครับตระกูลเสี่ยวจะอยู่หรือจะไปก็ขึ้นอยู่กับเสี่ยวเหยียนเพียงคนเดียวเท่านั้นเสี่ยวเหยียนเหมือนกับเป็นเสาหลักค้ำยันตระกูลเสี่ยวเอาไว้ณตอนนี้ถ้าเขาอยู่ตระกูลเสี่ยวอยู่แต่ถ้าเขาตายตระกูลเสี่ยวก็ร่มสลายเสี่ยววี่เดินถึงเบื้องหน้าเสี่ยวเหยียนนะครับแล้วก็ดูเสี่ยวเหยียนที่มีการเจริญเติบโตเนี่ยตัวสูงมากกว่าแต่ก่อนก็เลยทำการลูบไปที่ศีรษะของเสี่ยวเหยียนและกล่าวว่าเจ้าเด็กหื่นท่านอาเสี่ยวไม่ได้ดูเจ้าผิดเขาเชื่อเสมอเจ้าจะเป็นคนที่เอาทานที่สุดของตระกูลเสี่ยวและตอนนี้ข้าก็เชื่อเช่นเดียวกันเสี่ยวเหมยด้านข้างครับมองเห็นเสี่ยววี่กับเสี่ยวเหยียนที่มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมากต้องบอกว่าหญิงสาวใดบ้างครับไม่ใฝ่หาความรักจากผู้ชายที่มีความแข็งแกร่งและตอนนี้เสี่ยวเหยียนก็เป็นที่หมายปองของเหล่าบรรดาหญิงสาวมากหน้าหลายตาที่อยู่ในโรงเรียนเจียนหนันส่วนในครับสำหรับเสี่ยวเหมยนั้นครับเข้าใจเป็นอย่างดีว่าตอนนี้ครับความสัมพันธ์ที่นางกับเสี่ยวเหยียนเคยมีในอดีตตอนสมัยเด็กจะไม่กลับมาอีกแล้วถึงแม้ว่า ความผิดพ่องหมองใจมาลายหายสิ้นแล้วก็ตาม แต่ความรู้สึกนะครับแบบนั้นคงจะไม่กลับมาหานางอีกแล้วนั่นเอง โอเคครับ เราเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เซียวเหยียนนะครับ ก็มีการคุยกับญาติของตัวเองบ้าง แล้วก็มีการพูดถึงนะครับเกี่ยวกับข่าวลือของเซียวเหยียนภายในโรงเรียนเจียนหนันแบบแพร่สะพัดไปทั่วนะครับอ่ะเนื้อหาตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงครับ ผมบอกได้เลยว่าแค่เนื้อหาการเล่าถึงวีรกรรมเซียวเหยียนเนี่ยหรือว่าความไม่เชื่อในฝีมือเซียวเหยียน ก็ปาไปเกือบ10 บรรทัดแล้วนะครับนะก็เอาเรื่องอยู่พอสมควรนะ โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้าของครับ